สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom ทริปนี้ผมพาทุกคนมาที่สวนเอกะแฮปปี้ฟาร์ม อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อมาชมงานดอกไม้และพืชพันธุ์ทางการเกษตรสุดยิ่งใหญ่ ที่จัดขึ้นเพียงปีละหนึ่งครั้ง ในชื่องานว่า Happy Farmily Day สองพันยี่สิบสอง ณ สวนเอกะแฮปปี้ฟาร์ม อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ อย่างที่ผมบอกไปว่า งานนี้จัดให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจได้เข้าชมเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น โดยในปีนี้ทางสวนได้เปิดให้เข้าชมในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมได้เพียง เจ็ด วันใน หนึ่ง ปีเท่านั้นครับ ถือว่า exclusive มากๆ โดยนางเอกของงานคงต้องยกให้กับทุ่งดอกดาวเรือง ที่ทางสวนปลูกได้อย่างสวยงามเป็นบริเวณกว้าง ถัดจากสวนดอกดาวเรือง จะพบกับสวนดอกไม้ประดับกลางแจ้ง ที่มีสีสันสวยงาม เป็นสวนที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากที่สุด แน่นอนสิครับ ก็ยุคนี้มันยุคแห่งการถ่ายรูปโพสต์แชร์นี่ ส่วนผมเองก็ทำหน้าที่เก็บภาพความสวยงามของดอกไม้หลากสีสัน มาส่งต่อให้กับทุกคนได้รับชมกันครับ ทุ่งดอกเสี้ยนฝรั่ง เป็นอีกหนึ่งทุ่งดอกไม้ที่มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมาก มีทั้งดอกสีขาวและดอกสีชมพู ทุ่งดอกเวอร์บีน่า เป็นดอกไม้เมืองหนาวยอดนิยมที่คุ้นตากันดี ที่มีฉายาว่า ดอกม่วงแจ่ม ที่สวนแห่งนี้มีโซนเด็กเล่นด้วยนะ มีกองทรายพร้อมรถตักดิน มีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้เด็กได้สร้างจินตนาการ เราเข้าไปเดินในเขาวงกตข้าวโพดกันครับ ช่วยดูทางให้ผมด้วยนะ ผมนี่หลงป่าบ่อยมากๆเลย โอเคครับ หลงไปหลงมาอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดก็ออกมาจากเขาวงกตข้าวโพดได้สักที ภายในงาน Happy Farmily Day มีกิจกรรมให้เก็บตราประทับด้วยนะ มีให้ประทับทั้งหมด ห้า จุดครับ พาไปชม Fresh Market เผื่อใครสนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร โดยเฉพาะฟักทองหลากหลายสายพันธุ์ เข้าไปเดินดูพันไม้ใน Garden Center ภายในอุดมไปด้วยพันไม้ดอกและพืชผลมากมาย ทั้งหมดจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว ถูกใจสายเกษตรที่มาเดินชมงานเป็นอย่างยิ่งเลยครับ สรุปกิจกรรมงาน Happy Farmily Day ถือเป็นงานที่เหมาะสำหรับคนรักดอกไม้และพืชผัก โดยงานนี้อุดมไปด้วยดอกไม้มากกว่า หกร้อย รายการ และพืชผักอีกกว่า เจ็ดสิบ รายการ ให้ผู้เข้าร่วมงานได้เลือกชม และเลือกซื้อกลับบ้าน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอีกมากมายตลอดการจัดงานทั้ง เจ็ด วันอีกด้วย Happy Farmily Day จึงเป็นฟาร์มแห่งฟาร์มสุข เอ้ย ความสุข ที่สามารถมาสนุกกันได้ทั้งครอบครัว ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ